เข้ามากันหรือยังลูกสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วรายงานตัวนะถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าออกไปนะลูกนะวันนี้ครูขอครบๆหน่อยนะลูกนะ นายก้าวสวัสดี อ่ะสวัสดีครับบ๊ายบายครับคืออะไรนายก้าวเข้ามาแล้วก็เข้ามาเลยสิลูกวันนี้มีนัดตรวจนะนัดตรวจอะไรเอ่ยนัดตรวจอะไรเอ่ย ตรวจโควิดนายก้าวถ้าเธอจะหยอกครูแบบนี้นะเธอเธอออกไปเลยไปออกแล้วก็เข้ามาใหม่เธออย่าเพิ่งหยอกกันสิลูกเวลาครูซีเรียสลูกต้องดูหน้าครูนะตรวจการบ้านครูเพ็ญศรีให้ไปการบ้านคืออะไรรู้ไหม ใช่ครูเพ็ญศรีให้การบ้านไปว่าทุกคนต้องแต่งคำขวัญในหัวข้อโรงเรียนของเราถ้าเกิดว่าใครส่งมาแล้วโดนจิตโดนใจครูเพ็ญศรีนะคะแนนจะเป็นของใครล่ะส่งมาเยอะๆเลยนะลูกนะจะส่งหนึ่งส่งสองส่งสามหรือส่งเป็นสิบแล้วแต่มันสมองของลูกเลยนะใครที่ส่งมานะคะเป็นกระดาษวางโต๊ะครูถ้าครูไม่ได้เข้ามานะลูกนะครูไม่ได้อ่านนะเพราะฉะนั้นส่งมาทางไหนทางไหน ทางไหนมามามาทางไหนคะมามามาเมลค่ะส่งมาทางเมลนะลูกนะ นายก้าวคนอย่างเธอส่งมาคนแรกเลยหรือส่งมาแล้วครูอ่านแล้วของเธอแบบคนแรกคือได้เลยนี่ครูจะแบบเลี้ยงฉลองเลยนะหมูกระทะจะไปที่ไหนเล่าก็กินกันไงพร้อม บรรยากาศดีอยู่ใกล้เซเว่นการเรียนไม่เด่นเน้นกิจกรรม มันใช่เหรอฮะอยู่ใกล้เซเว่นเธอจะไปซื้อลูกอมครูเพ็ญศรีหรือไงฮะเน้นกิจกรรมเขาก็เน้นอยู่แล้วไหมเธอหรือเปล่าที่เน้นกิจกรรมแล้วไม่เรียนน่ะ คนเยอะ นายก้าวนะส่งใหม่นะลูกนะครูยังไม่ happy นะลูกนะ เธอส่งต่อเนื่องเลยเหรอเธอคงว่างเนาะนายก้าวนะครูสายไม่ว่านักเรียนช้าโดนเช็คขาด มันต้องขาดปะเพราะเธอช้าเนี่ยเวลาเขามีมันต้องเริ่มนับกี่โมงเขาเรียนเก้าโมงเธอมาเก้าโมงครึ่งให้ขาดเลยดีไหมดีเขาไม่หักคะแนนในข้าวเธอมาเธอก็ทำให้ครูอารมณ์ไม่ดีเลยนะครูอารมณ์ไม่ดีเพราะเธอเนี่ยเพื่อนๆจะพลอยไม่ดีด้วยนะ พลอยโรงเรียนหน้า หน้าอยู่ แล้วอะไรต่อลูกมันหายไปเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้คำขวัญลูกอันนี้มันอันนี้มันคำพูดคำขวัญมันต้องยาวกว่านี้เปล่าลูกมาท้ายเพื่อนก็ได้นะมันยังไม่จบนะลูกนะคนต่อไป นายนิกกี้สาวสวยเซ็กซี่คลิกเลยสิบแปดว้ายเธอส่งผิดอันหรือเปล่านะนิกกี้ไปตั้งสติเลยคำขวัญโรงเรียนลูกโอ้ตายแล้ว อ๋อมาสองอันวินัยดี การเรียนเด่นพอตกเย็นเน้นส่องหญิง <laughs> ไม่ไหวเธอไม่ไหวนะนายนิกกี้นะก็ป้วนเปี้ยนเรื่องหญิงหญิงนี่นะนายนิกกี้นะยังไม่เข้าตาครูนะเธอป้วนเปี้ยนหญิงนะ นายโดมมาละฮัลโหลโดม ใกล้กว่าโรงเรียนอื่นคลื่นน้ำ คลื่นน้ำสะอาดคุ้นๆน่ะแถวมีนบุรีปะทะเลกรุงเทพอ่ะใช่เปล่าเธอไปก๊อปปี้เข้ามาใช่ไหมของเขาน่ะใกล้กว่าทะเลอื่นคลื่นน้ำสะอาดไม่ได้นะลูกนะเธอไปก๊อปเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ไม่ก๊อปอันนี้ไม่ก๊อปนะโรงเรียนหวานข้าวสารขาวลูกสาวงาม แม่เธอเป็นคนนครปฐมเหรอคำขวัญนครปฐมลูกไม่ต้องก๊อปหรอกลูกเอาของเขามาวางเลยทั้งยวงก็ได้โอ้นายโดมก๊อปมาก็ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะลูกนะครูว่านะคิดใหม่นะลูกคิดใหม่คิดใหม่คนต่อไปก้อยอ่ะ ครูคาดหวังกับเธอนะก้อยนะเพราะว่าเธอถือว่าเป็นคนหนึ่งที่หัวแหลมฉลาดนะลูกนะอย่าให้ครูได้ผิดหวังนะมีวินัย ไม่เบียดเบียนไม่เน้นเรียนภาษาเพี้ยนต้องที่นี่ เธอจะพูดเรื่องอะไรก็ได้นะ แต่ภาษาเพี้ยนน่ะมันติดมันไม่ได้ติดอะไรหรอกมันติดใจครูนี่แหละวิชาพูดอะไรต่างๆเธอเก่งแหละแต่ครูรู้สึกว่าเหมือนเธอกำลังบอกทุกคนว่าไอ้เป้ามันมายิงที่ครูไงว่าครูพาเธอเพี้ยนไงก้อยอันนี้ไม่อันนี้ไม่โดนนะแต่มันจุกมันตรงไปเออนี่ถ้าไม่เห็นว่าแกะกล้องอาจจะเห็นน้ำตาครูแล้วเนี่ยจุกอกนะลูกนะ พลอยมนของพลอยมนน่าจะโดนใจครูนะพลอยมนโรงเรียนน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมก้าวนำการศึกษา ต้องหาจากโรงเรียนอื่น เธอคงนัดก้อยมานะพลอยมนนะเหมือนเธอสองคนนั่งข้างกันมันมาทางเดียวกันเลยอะพลอยมนกับก้อยครูถือว่าไม่โอเคอุ๊ย คนนี้สิความหวังของห้องเราเจแปนอู้พระเจ้าเจแปนมาในโครงสี่สุภาพคนอื่นแค่บรรทัดเดียวยังโดนครูว่าเลยนายเจแปนมาสี่บรรทัดแปดวรรคฟังโรงเรียนนี้เลิศล้ำเรียนดี ตั้งแต่ครูเพ็ญศรีมาสอนเริ่มเรียนไม่กี่นาทีง่วงนอน โม้ก่อนค่อยเริ่มสอนไม่ได้ อะไร คือโครงสี่สุภาพใช่แต่เธอไม่สุภาพ เธอแต่งกรมาแปดวรรคดีมากแต่นิสัยเธอไม่ดีบุญบาปเกิดมาพ่อแม่ผีเจาะปากให้เธอเป็นคนกันแน่กันแหนยังไงนายเจแปนมีชื่อครูด้วยนะเธอถึงขั้นหมิ่นประมาทครูนะนายเจแปนง่วงนอนเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเธอเธอง่วงเองหรือเปล่าโม้เนี่ยเราต้องคุยกันก่อนไหมอยู่ดีๆมาเรียนเลยพวกเธอก็บอกว่าเบื่อพอบอกเริ่มเลยเธอก็โอดโอยพอครูพูดเธอก็พูดว่าโม้ครูสอนหนึ่งชั่วโมงปากเปียกปากแฉะเธอทุกอย่างมารวมกันหมดเลยแล้วมาว่าครูครูสาชื่นชมเธอนะนายเจแปนนี่ถือว่าครูงอนนะ